5 ผู้นำจอมโฉดในประวัติศาสตร์ ลำดับที่ 1 อัตติลาฮั่นภัยพิบัติจากพระเจ้า เริ่มต้นด้วยอัตติลาฮั่นเจ้าของฉายาภัยพิบัติจากพระเจ้า เขาคือผู้นำชาวฮั่นที่มาจากเอเชียกลางและบุกเข้าสู่ยุโรปในศตวรรษที่ 5 เขาเผาทำลายเมืองจากนั้นก็สังหารผู้คนอย่างไร้ความปราณีจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วยุโรป แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาสามารถพิชิตยุโรปบางส่วนจากความโหดร้ายนี้ เพราะบางเมืองก็ถึงกับยอมแพ้ก่อนที่จะไปเยือนเสียด้วยซ้ำและแม้แต่จักรวรรดิโรมันตะวันตกอันยิ่งใหญ่ถึงกับต้องจ่ายค่าไถ่เพื่อหยุดยั้งการรุกราน ลำดับที่ 2 บาซิลที่ 2 ผู้สังหารชาวบัลแกเรีย จักรพรรดิผู้โหดเหี้ยมจากจักรวรรดิไบเซนไทน์บาซิลที่ 2 หรือที่รู้จักกันในฉายาผู้สังหารชาวบัลแกเรีย ที่มาของฉายานี้มาจากเมื่อเขาสามารถพิชิตบัลแกเรียได้ในสงครามที่ยาวนานถึง 30 ปี ในปีคศ 1014 แต่แทนที่พระองค์จะสังหารผู้คนทั้งหมดเขากลับโหดร้ายกว่านั้นโดยการดึงลูกตาของทหารบัลแกเรียทั้งหมด 15,000 คน โดยเหลือไว้เพียง1ในพันคน ก็จะมีแค่ 15 คนเท่านั้นที่เหลือดวงตาไว้ดวงหนึ่งเดินกลับบ้าน กษัตริย์บัลแกเรียเห็นดังนั้นจึงเสียชีวิตในทันทีด้วยโรคหัวใจ และด้วยการกระทำนี้ทำให้ความหวาดกลัวแผ่ขยายไปทั่ว และอาณาจักรบัลแกเรียก็ยอมสวามิภักดิ์ต่อไบเซนไทน์ในเวลาต่อมา ลำดับที่ 3 ชากะซูลู มาถึงแอฟริกา ชากะซูลู คือนักรบผู้ปฏิรูปกองทัพและสร้างอาณาจักรซูลูให้กลายเป็นมหาอำนาจในแอฟริกา ในช่วงวัยเด็กเขาและแม่ถูกขับออกจากเผ่า แล้วตัวเขาก็เก็บความแค้นนี้ไว้ตลอด เขาเริ่มสร้างความแข็งแกร่งให้กองทัพด้วยการเปลี่ยนอาวุธและยุทธวิธีใหม่ในชื่อยุทธวิธีเขาควาย เพียงแต่ชายคนนี้เขามีความแค้นมากจนเกินไป จนเผาชาวบ้านและหมู่บ้านที่ไม่ยอมสยบต่อตัวเขาวลาดเทเปสเจ้าชายมังกร หรือวราจอมเสียบวราเตเปสหรือเจ้าชายมังกร ผู้ครองแคว้นวาลาเซียแห่งโรมาเนีย ความโหดร้ายของเขากลายเป็นตำนานเล่าขาน ในช่วงวัยเด็กวลาดได้เห็นความพ่ายแพ้ของบิดา ต่อจักรวรรดิออตโตมัน วลาดถูกเลี้ยงดูและเติบโตภายใต้ออตโตมัน แต่ภายหลังเขาได้กลายเป็นเจ้าเมือง แต่กลับแปรพักตร์และเปิดศึกกับเมืองที่เขาเติบโต เขาใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือในการเล่นกับจิตใจทำให้ทหารของศัตรูหวาดกลัว ด้วยการเสียบไม้คนทั้งเป็น โดยเขาจะนำไม้จิ้มบริเวณด้านล่าง จากนั้นก็ค่อยๆดันไม้จนทะลุที่หัวไหล่ ถ้าเจอคนเสียบเก่งๆ คุณก็อาจจะรอด แต่ถ้าคุณเจอคนที่เสียบไม่เก่ง คุณก็อาจจะรอดจากความทรมาน ลำดับสุดท้าย เจงกิสข่าน ปิดท้ายด้วยจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และน่ากลัวที่สุด เจงกิสข่านผู้รวบรวมชนเผ่าเร่ร่อนแห่งทุ่งหญ้ามองโกเลียและสร้างจักรวรรดิบนบกที่ยิ่งใหญ่ เขาคือเด็กกำพร้าที่ต้องสูญเสียพ่อจากความโหดร้ายของการหักหลังทำให้เขาต้องเติบโตโดยมีไฟแค้นอยู่ในใจ เมื่อเติบใหญ่เขาสามารถรวบรวมชนเผ่าเร่ร่อน และสร้างระบบการรบที่ไร้เทียมทาน เขาใช้วิธีทำลายล้างเมืองทั้งเมือง และสังหารหมู่ประชากรเพื่อสร้างความหวาดกลัว เพียงแต่ว่าเขาไม่ใช่ผู้ทำลายล้างเพียงอย่างเดียว เขาได้สร้างเส้นทางการค้าใหม่ที่เชื่อมระหว่างตะวันออกกับตะวันตก แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดผู้เสียชีวิตมากมายนับล้านคนจากการพิชิตดินแดนของเขา และคุณล่ะรู้จักจอมโฉดคนไหนอีกบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ